รายวิชาประวัติศาสตร์ยุโรป บทที่ 2 ประวัติศาสตร์ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การสำรวจทางทะเล ยุคของการสำรวจ นับตั้งแต่ยุคกลางเป็นต้นมา ชาวยุโรปต้องการสินค้าหรูหรา เช่น ผ้าไหมและเครื่องเทศจากเอเชีย ในช่วงนี้เหล่าพ่อค้าชาวอิตาลีและชาวมุสลิม ควบคุมการค้าขายทางบกระหว่างยุโรปและเอเชีย เหล่าพ่อค้าจากหลายประเทศเช่น โปรตุเกส สเปน อังกฤษและฝรั่งเศส ต้องการมีส่วนร่วมในการค้าขายนี้ เพื่อการนี้พวกเขาจึงจำเป็นต้องค้นหาเส้นทางทางทะเลเพื่อไปยังเอเชีย เจ้าชายเฮนรี่ โอรสของกษัตริย์แห่งโปรตุเกส นักสำรวจทางทะเล เหล่าพ่อค้าชาวโปรตุเกสเป็นชาวยุโรปพวกแรกที่ติดต่อค้าขายทางทะเลกับเอเชีย เจ้าชายเฮนรี่ทรงเป็นผู้สนับสนุนการสำรวจอย่างเข้มแข็ง โครงการสร้างโรงเรียนฝึกหัดคนเขียนแผนที่ นักสำรวจทางทะเล และช่างต่อเรือเดินทะเลหรือเรือเดินสมุทร และยังทรงสนับสนุนการเดินทางสำรวจอีกด้วย คนที่สนับสนุนหรือสปอนเซอร์นั้นก็คือ ผู้ที่ให้การสนับสนุนด้านเงินในการดำเนินกิจกรรม เช่น การเดินทางเป็นต้น แม้ว่าเจ้าชายเฮนรี่จะไม่ค่อยได้เดินทางไปสำรวจด้วยพระองค์เอง แต่พระองค์ก็รู้จักกันว่าเป็นนักสำรวจทางทะเลหรือ The Navigator เทคโนโลยีและการสำรวจ ในโรงเรียนของเจ้าชายเฮนรี่ สร้างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขึ้นเพื่อสนับสนุนการสำรวจ ช่างต่อเรือเดินทะเลในโรงเรียนนั้น ได้ต่อเรือใบขนาดเล็ก ที่เรียกว่าคาราเวลหรือคาราเวลซึ่งเป็นเรือที่ออกแบบให้เดินทางได้ระยะไกลสำเร็จ เรือใบขนาดเล็กมีใบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้สำหรับเรือของชาวยุโรป และใบสามเหลี่ยมใช้สำหรับเรือของชาวอาหรับ ใบสี่เหลี่ยมให้พลังแก่เรือ และใบสามเหลี่ยมทำให้เรือเลี้ยวได้เร็ว นอกจากนี้นักเดินเรือชาวโปรตุเกสได้ยืมอุปกรณ์มาจากวัฒนธรรมประเทศอื่นๆอีกด้วย เช่น เข็มทิศ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ของจีนมาเป็นเครื่องนำทาง เครื่องมือดาราศาสตร์โบราณใช้หาตำแหน่งดวงดาวในอวกาศ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ของกรีกโบราณ และชาวอาหรับนำมาปรับปรุง ใช้หาตำแหน่งดวงดาวในอากาศ วัดมุมตำแหน่งดาวฤกษ์บนท้องฟ้า ช่วยให้นักเดินทางเรือหาตำแหน่งเส้นรุ้ง หรือเส้นศูนย์สูตรของโลกที่มีระยะห่างจากขั้วโลกเหนือและใต้เท่ากัน การเดินทางมาถึงอินเดียในช่วงที่เจ้าชายเฮนรี่สิ้นพระชนม์ในปีคริสตศักราช 1460 ชาวโปรตุเกสก็ได้ตั้งมั่นที่ค้าขายตามแนวชายฝั่งตะวันตกของแอฟริกาเรียบร้อยแล้ว โดยได้พัฒนาผลกำไรจากการค้าขายเป็นทอง งา และทาส ในไม่ช้า พวกโปรตุเกสก็มุ่งหน้าไปไกลกว่าแอฟริกา ในคริสตศักราช 1488 นักสำรวจชาวโปรตุเกสชื่อบาโทโลมิว ดิอาสเดินทางอ้อมปลายแหลมทางตอนใต้ของแอฟริกา แล้วก็แล่นเรือขึ้นไปทางฝั่งตะวันออกของแอฟริกาก่อนจะกลับบ้านเกิด วาสโกเดกามาขยายเส้นทางของดิอาสโดยการแล่นเรือไปตลอดฝั่งตะวันออกจนถึงอินเดียในปีคริสตศักราช 1498 2-3 ปีต่อมาชาวโปรตุเกสก็ได้ตั้งมั่นที่ค้าขายในอินเดียได้ แล้วก็เดินทางต่อไปยังตะวันตก ในที่สุดชาวโปรตุเกสก็ตั้งศูนย์กลางค้าขายขึ้นเป็นอันมากในหมู่เกาะเครื่องเทศ Spice Island หรือหมู่เกาะโมลุกะ ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอินโดนีเซีย การค้าขายทางบกตั้งแต่เอเชียถึงยุโรป มีแนวโน้มว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองมาก เนื่องจากสินค้าถ่ายเข้าถ่ายออกมากมายหลายครั้ง อย่างไรก็ตาม การค้าขายทางทะเลก็สิ้นเปลืองน้อยกว่า เนื่องจากสินค้าไม่ต้องขนถ่ายบ่อยครั้ง เป็นผลให้ชาวโปรตุเกสตีราคาเครื่องเทศถูกลง บางครั้งบางคราว โปรตุเกสก็ยึดครองการค้าขายกับเอเชีย การเดินเรือของโคลัมบัส ในขณะที่ชาวโปรตุเกสมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเพื่อรักษาเส้นทางการค้าขาย นักเดินเรือชาวอิตาลีชื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ก็มุ่งหน้าไปทางตะวันตก ด้วยหวังว่าจะพบเส้นทางทางตะวันตกที่มุ่งสู่แหล่งที่อุดมสมบูรณ์คือเอเชีย การเดินทางไกลครั้งแรกของโคลัมบัส ด้วยการศึกษาแผนที่และบันทึกที่มีอยู่ โคลัมบัสก็รู้ว่าโลกกลม อาศัยความรู้นี้โคลัมบัสจึงคิดว่าตนเองน่าจะเดินทางไปถึงเอเชียในไม่ช้า ถ้าเขาแล่นเรือไปทางตะวันตกแทนการเดินทางไปทางทิศตะวันออกอ้อมแอฟริกา อย่างไรก็ตามโคลัมบัสคำนวณระยะทางรอบโลกผิดพลาด เขาประมาณว่าระยะทางนี้อยู่ที่เศษ3/4เท่านั้น ซึ่งไกลพอๆกับความเป็นจริง แนวความคิดของโคลัมบัสที่แล่นเรือไปทางตะวันตกมุ่งสู่ตะวันออก ดูเป็นเรื่องประหลาดเล็กน้อยสำหรับคนทั่วไป เช่นชาวโปรตุเกสก็ปฏิเสธแนวความคิดนี้ โดยชอบค้นหาเส้นทางไปทางตะวันออกมุ่งสู่เอเชียมากกว่า แม้สเปนซึ่งกระหายความสำเร็จด้านการค้าขายก็ยังคลางแคลงใจอยู่ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้น 6 ปี โคลัมบัสก็ทำให้พระเจ้าเฟอร์ดินานด์กษัตริย์สเปนและพระนางอิซาเบลามั่นพระทัยในการสนับสนุนแผนการของเขา ในต้นเดือนสิงหาคม คริสตศักราช 1492 โคลัมบัสเดินทางออกจากสเปนด้วยเรือใบขนาดเล็ก3ลำ พร้อมกับชายประมาณ 90 คน หลังจากนั้นเกือบ 10 สัปดาห์ ณ ท้องทะเล ลูกเรือของโคลัมบัสก็เกิดอาการกระสับกระส่าย เนื่องจากไม่พบแผ่นดินมาเป็นเวลานานกว่า 1 เดือน และต้องการจะกลับบ้าน โคลัมบัสจึงกล่อมพวกเขาให้เดินทางต่อไป แล้วในวันที่ 12 เดือนตุลาคม โคลัมบัสค้นพบแผ่นดินใหม่ ซึ่งเป็นความผิดพลาดของโคลัมบัส โคลัมบัสคิดว่าแผ่นดินนี้เป็นอินเดีย และเรียกผู้คนพื้นเมืองที่มาทักทายเขากับลูกเรือของเขาว่าอินเดียส ซึ่งแปลว่าชาวอินเดีย เป็นความผิดพลาดอีกครั้งของโคลัมบัส ความจริงโคลัมบัสจอดเรือหน้าหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน และสำรวจหมู่เกาะอื่นๆ แต่ไม่ได้ข้ามมาค้าขายสินค้าใดๆ แม้กระนั้นเขาก็ตื่นเต้นที่ค้นพบสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเส้นทางไปสู่เอเชีย โคลัมบัสจึงตั้งถิ่นฐานบนหมู่เกาะฮิสปาโยลา แล้วก็แล่นเรือกลับไปยังสเปน ในปีคริสตศักราช 1504 นักสำรวจชาวอิตาลีชื่ออเมริโกเวสปุชีเป็นคนแรกที่พิสูจน์ว่าแผ่นดินนี้ไม่ใช่เอเชีย แต่เป็นทวีปใหม่ การสำรวจทางทะเล การสำรวจทางทะเลของยุโรปเริ่มต้นเมื่อคริสตศักราช 1450 ถึง 1750 ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของยุโรป และต่างก็มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ยุโรปในยุคใหม่ กล่าวได้ว่า การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เกิดการสำรวจทางทะเล ซึ่งเป็นผลให้ยุโรปเผยแพร่วัฒนธรรมของตนไปสู่ภูมิภาคอื่นๆของโลกได้ในเวลาต่อมา สาเหตุของการสำรวจทางทะเลประกอบด้วย 4 สาเหตุหลักได้แก่ 1. การมีวิทยาการที่ก้าวหน้า 2. แรงผลักดันทางด้านการค้า 3. แรงผลักดันทางด้านศาสนา 4. อิทธิพลของแนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การมีวิทยาการที่ก้าวหน้าในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ชาวยุโรปได้เริ่มหันมาสนใจศึกษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว และผลจากการติดต่อกับโลกตะวันออกในสมัยสงครามครูเสด รวมทั้งการขยายตัวของเมืองในระยะเวลาใกล้เคียงกัน ทำให้ชาวยุโรปได้สัมผัสกับอารยธรรมความเจริญของโลกตะวันออกหลายอย่าง โดยเฉพาะทางด้านปรัชญา คณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ ทำให้ปัญญาชนเริ่มตรวจสอบความรู้ของตน และค้นหาคำตอบให้กับตนเองเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว ซึ่งผลักดันให้ชาวยุโรปหันมาสนใจต่อความลี้ลับของท้องทะเล ที่กั้นระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก โดยเฉพาะความรู้ทางภูมิศาสตร์และแผนที่ของปโตเลมี นักดาราศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ชาวกรีก ที่แสดงที่ตั้งของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ดินแดนริมฝั่งทะเลคาบสมุทรไอบีเรีย จนถึงดินแดนฝั่งทะเลตอนเหนือของทวีปแอฟริกา รวมทั้งดินแดนทางด้านตะวันออกที่เป็นที่ผืนแผ่นดินใหญ่ถึงอินเดียและจีน นอกจากนี้ความรู้ในการใช้เข็มทิศและการพัฒนารูปทรงและขนาดของเรือให้แข็งแรงทนทานต่อแรงลม แรงผลักดันทางการค้า เมื่อพวกมุสลิมสามารถยึดครองกรุงสแตนติโนเปิลและดินแดนจักรวรรดิไบเซนไทน์ได้ทั้งหมดในปีคริสตศักราช 1453 ทำให้การค้าทางบกระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกหยุดชะงัก แต่สินค้าต่างๆจากตะวันออกเช่น ผ้าไหม เครื่องเทศ ยาต่างๆ ยังเป็นที่ต้องการของตลาดตะวันตก ซึ่งหนทางเดียวที่พ่อค้าจะติดต่อค้าขายได้ก็คือ การติดต่อทางทะเล ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสำรวจเส้นทางทางทะเล เพื่อหาเส้นทางติดต่อกับดินแดนต่างๆทางตะวันออก แรงผลักดันทางด้านศาสนา เนื่องจากความคิดของผู้นำชาติต่างๆในขณะนั้นเห็นว่าการเผยแพร่คริสตศาสนาเป็นสิ่งที่ดีอย่างมาก รวมทั้งต้องการแข่งขันกับชาวมุสลิมที่ต้องการเข้ามาค้าขายมาขยายอิทธิพลอยู่ในขณะนั้น จึงสนับสนุนให้มีการค้นหาดินแดนใหม่ๆและเผยแผ่คริสตศาสนาไปพร้อมๆกันด้วย อิทธิพลของแนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ แนวความคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ที่ทำให้ชาวยุโรปมุ่งหวังที่จะสร้างชื่อเสียง เกียรติยศ และความต้องการที่จะเสี่ยงโชคเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ผลักดันให้ชาวยุโรปเกิดความกล้าหาญที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ รวมทั้งความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ และรักการผจญภัย เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวยุโรปกล้าเสี่ยงภัยเดินทางสำรวจมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล บทบาทของโปรตุเกสในการสำรวจทางทะเล ในคริสตศตวรรษที่ 15 เจ้าชายเฮนรี่นาวิกราช หรือเฮนรี่เดอะเนวิเกเตอร์ พระอนุชาของพระเจ้าจอห์นที่ 1 แห่งโปรตุเกสได้จัดตั้งโรงเรียนราชนาวี เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินเรือทางทะเล การใช้เครื่องมือและเทคนิคในการสร้างเรือ ซึ่งส่งผลให้ชาวโปรตุเกสสามารถค้นพบเส้นทางเดินเรือสู่ดินแดนทางตะวันออก ได้แก่ บาโทโลมิว ดิอาส และวัสโก เดกามา บาโทโลมิว ดิอาสสามารถเดินเรือเลียบชายฝั่งทวีปแอฟริกาผ่านแหลมกู๊ดโฮปหรือ Cape of Good Hope ได้สำเร็จในปีคริสตศักราช 1488 ส่วนวัสโก เดกามาแล่นเรือตามเส้นทางสำรวจของดิอาสจนถึงทวีปเอเชีย และสามารถขึ้นฝั่งได้ที่เมืองกาลิกัตของอินเดียได้เมื่อคริสตศักราช 1498 ต่อมาชาวโปรตุเกสสามารถควบคุมเมืองต่างๆของชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกา และอินเดียทางชายฝั่งตะวันตก สามารถยึดเมืองกัวในมหาสมุทรอินเดียได้ บทบาทของสเปนในการสำรวจทางทะเล คริสตศักราช 1492 คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ชาวเมืองเจนัวประเทศอิตาลี ซึ่งมีความเชื่อว่าโลกกลม ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนให้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อสำรวจเส้นทางเดินเรือไปประเทศจีน แต่เขาได้พบกับหมู่เกาะเวสต์อินดีสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้โดยบังเอิญในปีคริสตศักราช 1492 ซึ่งทำให้สเปนได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ในอเมริกาใต้ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่เงินและทองคำในเวลาต่อมา คริสตศตวรรษที่ 15 เป็นช่วงการแข่งขันอำนาจทางทะเลระหว่างโปรตุเกสและสเปน เพื่อหาเส้นทางไปยังหมู่เกาะอีสต์อินดีสซึ่งเป็นแหล่งเครื่องเทศและพริกไทย ในปี 1494 พระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 6 ได้ส่งให้สเปนและโปรตุเกสทำสนธิสัญญาทอเดเซียสกำหนดเส้นสมมติแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน โดยสเปนมีสิทธิ์สำรวจและยึดครองดินแดนทางด้านตะวันตกของเส้นเมริเดียนที่ 51 ส่วนโปรตุเกสได้สิทธิทางด้านตะวันออก และนำไปสู่การสร้างจักรวรรดิทางทะเลของโปรตุเกสในเอเชีย ในคริสตศตวรรษที่ 16 โปรตุเกสได้ขยายอำนาจมาจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเข้ายึดครองมาลากา ทำให้บริเวณคาบสมุทรมาลายู และหมู่เกาะอินโดนีเซียตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโปรตุเกส คริสตศตวรรษที่ 1519 เฟอร์ดินานด์แมกเจลลัน นักเดินเรือชาวโปรตุเกส โดยความสนับสนุนจากกษัตริย์สเปน ได้เดินทางไปยังทิศตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก ผ่านช่องแคบที่ภายหลังชื่อว่าแมกเจลลันทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมายังทวีปเอเชีย เขาถูกชาวพื้นเมืองฆ่าตายเมื่อพยายามเผยแผ่คริสตศาสนาที่เกาะฟิลิปปินส์ แต่ลูกเรือของเขาสามารถเดินทางกลับสเปนทางมหาสมุทรอินเดียได้สำเร็จ ในคริสตศักราชที่ 1522 นับเป็นเรือลำแรกที่แล่นรอบโลกได้สำเร็จ ในยุคนี้โปรตุเกสและสเปนกลายเป็นชาติที่มีอำนาจมีความมั่งคั่งทำให้หลายชาติทำการสำรวจเส้นทางเดินเรือ การแข่งขันอำนาจทางทะเลระหว่างโปรตุเกสกับสเปนยุติลง เมื่อโปรตุเกสตกอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1580 ถึง 40 บทบาทของฮอลันดาในการสำรวจทางทะเล เดิมฮอลันดาเคยอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน และทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในการค้าเครื่องเทศ จนกระทั่งคริสตศักราชที่ 1581 จึงได้แยกตัวเป็นอิสระจากสเปน ทำให้สเปนประกาศปิดท่าเรือลิสบอน ส่งผลให้ฮอลันดาไม่สามารถซื้อเครื่องเทศได้อีก ฮอลันดาจึงต้องหาเส้นทางทางทะเลเพื่อซื้อเครื่องเทศโดยตรง ในที่สุดกองทัพเรือของฮอลันดาก็สามารถยึดครองอำนาจทางทะเลในคริสตศักราช 1598 และได้จัดตั้งสถานีการค้าในเกาะชวา และจัดตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาเพื่อควบคุมการค้าเครื่องเทศ ในปีคริสตศักราชที่ 1605 เรือดุฟเคนของฮอลันดา เป็นเรือค้นหาเกาะทองคำที่เชื่อว่าอยู่ทางทิศใต้และทิศตะวันออกของชวา ได้ค้นพบทวีปออสเตรเลียเป็นครั้งแรก และเรียกทวีปนี้ว่านิวฮอลแลนด์ แต่ในคริสตศตวรรษที่ 18 อังกฤษได้ครอบครองและเรียกทวีปนี้ว่าออสเตรเลีย ซึ่งมาจากออสตราลิสในภาษากรีก แปลว่า ดินแดนทางซีกโลกใต้ บทบาทของอังกฤษในการสำรวจทางทะเล ในคริสตศักราชที่ 1588 กองทัพเรือของอังกฤษทำสงครามชนะกองทัพเรืออาร์มาดาของสเปนที่มีชื่อเสียงได้ ทำให้อังกฤษขยายอิทธิพลสู่ดินแดนตะวันออก สามารถสลายอำนาจทางทะเลของโปรตุเกส และเข้าไปมีอำนาจและอิทธิพลในอินเดีย และเป็นคู่แข่งทางการค้ากับฮอลันดาในคริสตศตวรรษที่ 17 มีเพียงอังกฤษ ฮอลันดาและฝรั่งเศส แข่งขันกันมีอำนาจทางทะเลและแสวงหาอาณานิคม ทั้งนี้ได้มีการทำสงครามกันหลายครั้ง ในที่สุดฮอลันดาก็ยังคงมีอำนาจแถบมะละกา และควบคุมการค้าเครื่องเทศในหมู่เกาะเครื่องเทศอีกต่อไป จนถึงปลายศตวรรษที่ 18 อังกฤษกลับเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพทางทะเลเหนือกว่าทุกชาติ โดยได้อาณานิคมในอินเดีย อเมริกาเหนือ และทวีปออสเตรเลียทั้งทวีป มีเพียงสยามเท่านั้นที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติใดเลย